แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกับรายการ หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับกับคุณประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นซึ่งพบกันวันนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับผมปรีชาพลไฟฟ้า เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับและวันนี้ท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับก็พร้อมในห้องส่งเลยนะฮะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็
สวัสดีครับท่านครับ
อ่าพี่จะมาพูดเรื่องวันมาฆบูชานะคะแต่ก่อนอื่นวันนี้ใส่ชุดมิกกี้เมาส์มาทำไมรู้ไหมคะคุณออน มิกกี้เมาส์มันอยู่ของดิสนีย์นะคะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้และได้ครบอายุห้าสิบปีในการก่อตั้งมิกกี้เมาส์แล้วก็พวก
อืม
การ์ตูนต่างๆของตระกูลดิสนีย์ที่เป็นดิสนีย์แลนด์แล้วดิสนีย์เวิลด์ปรากฏว่า ในกฎบัตรสหประชาชาติบอกว่าเราจดทะเบียนเขาเรียกทรัพย์สินทางปัญญาใช่ไหมกฎหมายระหว่างประเทศบอกไว้มันครบอายุห้าสิบปีพอดีตอนนี้เขาเคยลิขสิทธิ์หมด
ครับ อืม
ก็อาจจะมีขันมีเขินอะไรจากจีนมั่งที่มาขายเป็นมิกกี้เมาส์
อ๋อ
นี่
ครับ
ไม่มีใครรู้เลยพี่ก็ใส่ชุดมิกกี้เมาส์มาวันนี้ แล้วก็เสร็จจากนี้ต้องกอดกราบขอบพระคุณที่เปลี่ยนเวลาเป็นแปดโมงแทนที่จะเป็นแปดโมงครึ่งเพราะพี่ก็จะไปขึ้นเครื่องทันเครื่องบินทันช่วงเที่ยง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เพราะวันนี้มีชุมนุมวปอห้าห้าที่ ท่านจิราท่าน คุณอ้อมนะคะพี่อ้อมวรยาธีราธิวัฒน์จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะพวกเราก็จะไปชุมนุมกันวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอีกสองวันเป็นวันอะไรคะ
วันมาฆบูชา
มาฆบูชา
ครับ
หลายๆท่านอาจจะไปเวียนเทียนไปนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่า วันมาฆบูชานี่ความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะพี่ตุ๊กเนี่ยก็ค้นใน Google ลูกน้องนะค้นใน Google เสร็จแต่พี่ตุ๊กเนี่ย มีความรู้เพิ่มเติมมาจากสิ่งที่คุณยายคุณยายเสงี่ยมสอนหรือก็อาจจะบางอย่างก็ ท่านอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้การนั่งสมาธิเนี่ยเราจะมีเจโตปริยาญาณนะเราก็จะมีรู้นู่นรู้นี่เข้ามาผุดๆเข้ามาในสมองเราบ้างพี่ก็จะมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
อาจจะแบบเป็นอะไรสายมูนิดหน่อยนะ
<laughs>
<laughs> พอได้นะคะคราวนี้วันมาฆบูชาปีนี้
ครับครับ
จริงๆมันเป็นจันทรคติก็คือเรานับดวงจันทร์นะ พระพุทธเจ้านะ ทรงมีสามวันสำคัญก็คือเกิดตรัสรู้ปรินิพพานเอาภาษาชาวบ้านเลยเนาะก็คือวันเพ็ญเดือนเดือนหกพร้อมกันหมดถูกไหมคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ฟ้าลิขิตมาแล้วแต่วันมาฆบูชานี่เป็นวันเพ็ญเดือนสาม
ครับ
แล้ว เอ่อเข้าพรรษาเป็นวันเพ็ญอาสาฬหบูชาไม่ใช่อาสาฬหะเด้ออาสาฬหบูชาคือวันเพ็ญเดือนเดือนเก้าใช่ไหมคะ
อืม
สามหกเก้าเด้
ครับ
สามหกเก้า <laughs> คุณอ๋อดูโพยใหญ่ นะคะวันเพ็ญเดือนสามเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเอ่อที่ที่พี่ตุ๊กเคยเล่าฟังพี่ขอกลับไปที่ประวัตินะคะว่าความเป็นมาอย่างไรที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญกรกิริยาก็คือ เอ่อทรมานร่างกายตัวเองให้ผอมแห้งแรงน้อยอะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้ว ก็ทำให้ท่านหมดแรงท่านก็คิดว่ามันไม่ใช่ทางถูกต้องแล้วล่ะตอนนั้นปัญจวัคคีย์ก็คือ เอ่อก็คือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสจิก็สิ้นศรัทธาโกณฑัญญะนี่เป็นพราหมณ์ที่พราหมณ์หนุ่มที่ทำนายพุทธเจ้า ตอนเกิดเลยนะ
ครับ
กับพระอ่าพระเจ้าสุโธทนะคนอื่นก็จะบอกเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แต่ท่านบอกว่าจะเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเป็นพราหมณ์หนุ่มซึ่งตอนนี้ตอนพุทธเจ้าเกิดท่านก็น่าจะอายุสักยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นท่านก็น่าจะอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเพราะฉะนั้น อายุท่านก็จะมากกว่าพระพุทธเจ้าประมาณสามสิบปีท่านเป็นองค์แรกที่พุทธเจ้าตรัสรู้เสร็จก็ไปโปรดที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแปลว่าป่ากวางนะคะ
ครับ
ก็ โปรดพูดถึงอริยสัจสี่แล้วปรากฏว่าโกณฑัญญะก็ได้รับ รับวิชาคือปิ้งคนแรกอ่ะโอเคเอ่อเข้าใจเลยก็เลยได้ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะถูกไหมก็มีโอนอันโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ก็ดีพุทธเจ้าไปพุทธเจ้าก็ไม่มีบริวารละท่านก็เลยมานั่งริมแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็ แล้ววันนั้นเนี่ยท่านก็มีมีอาหารเลยเนาะก็มี นางสุชาดาเอาข้าวมาทุกปายาตคือข้าวอ่อนเนี่ยข้าวมันข้าวออกรวงสุกพอดีมันก็เหมือนกับเออข้าวอะไรของเรานะสีเขียวๆอ่ะ
อืมข้าวเม่าเนี่ย
ที่เขามาขายข้าวเมาข้าวเมา
ข้าวเม่า <laughs> ครับ
อ่า ข้าวเมานะคะเราเราต้องแบบให้คุณออโต้ตอบมั่งได้ยินเสียงหล่อๆนะ
อ๋อ
คราวนี้
ครับ
อ่าข้าวเมาก็แต่ว่ามันเป็นมันเป็นน้ำนะมันเป็นบดฮะบดเป็นอาหารน่ะ แล้วท่านก็ไม่มีที่นั่งใต้ต้นโพก็มีพราหมณ์น้อยคนหนึ่งแต่พี่จำชื่อไม่ได้ล่ะเอาก็ <coughs> ความสำคัญน้อยกว่านางสุชาดาไงเราก็ไปนำจำชื่อนางสุชาดา ก็เอาเอาบัลลังก์มาถวายคือหอบ หญ้ามาพอดี
ครับ
ก็เลยไปปูใต้ต้นโพ พระพุทธเจ้าก็อธิษฐานว่า แม้ชีวิตเหือดแห้งจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ตรัสรู้ จะ เลือดและเนื้อจะละลายไปกับใต้ต้นโพท่านก็จะไม่ลุก อืม จิตใจนี่แข็งแกร่งมากท่านมาจากเจ้านะเป็นลูกกษัตริย์ถึงจะเป็นกษัตริย์ต่อไปคิดดูสิมาจากที่ที่สูงส่งท่านก็เอาถาด ที่นาง สุชาดาถาดทองคำนะถวายเลยเขาเป็นเศรษฐีนะ แล้วก็ลอยถาดลงไปในน้ำในน้ำเรรัญชราถาดของท่านเนี่ยไปซ้อนใต้แสงพุทธเจ้าเกิด อุบัติในโลกนี้เนี่ยมีหลายองค์มาแล้วนะคะ ก็คือไปซ้อนอยู่ข้างใต้ไม่ใช่อยู่ข้างบนนะ
ครับ
ใต้แม่น้ำเนรัญชราตอนนี้เหือดแห้งหรือยังไม่รู้นี่ ก็พุทธเจ้าก็ห้าพันปีเนาะ <coughs> ก็ตรัสรู้ตรัสรู้คราวที่แล้วพี่เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าการตรัสรู้นี่ชนะมารได้ยังไงพญานาคช่วยยังไงเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวเวลาจะหมดก่อนนะแปดโมงสิบเอ็ดเพราะนี้ พอตรัสรู้ได้อริยสัจสี่เสร็จนะคะ ชนะมารเสร็จเรียบร้อยความรู้เข้ามาแบบสายฟ้าแลบปั๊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 บเข้ามาพระพุทธเจ้าก็เลยไปทบทวนความรู้ ภาษาพระเรียกว่าเสวยพระวิมุตติสุขเจ็ดแห่งเจ็ดแห่งละเจ็ดวันเป็นสัญลักษณ์เจ็ดวันเกิดของมนุษย์เช่นท่านไปป่า ครั้งแรกก็จะไปไปโปรดปัญญวัคคีย์นะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันถูกไหม
ครับ
ต่อมาก็ไปป่าสาละป่าอะไรก็เป็นสัญลักษณ์เจ็ดวันเกิดอย่างพี่ตุ๊กนี่ก็เกิดวันพุธนะ วันพุธนี่ก็จะเป็นพระอุ้มบาตรคือส่วนใหญ่จะอดอดตายทีไรก็จะมีคนให้พี่ตลอดนะคุณออสเกิดวันอะไรเอ่ย
วันพุธนะฮะ
วันพุธเห็นไหมพวกเราเป็นพวกแบบแมวเก้าชีวิตประมาณนี้
ครับ
<laughs> นะคราวนี้หลังจากนั้นท่านก็ไปโปรดคนอื่นๆเรื่อยๆคราวนี้ท่านก็มาคิดดูแล้วว่าพญามารก็บอกว่าเออมันไม่แฟร์นี่ท่านจะอยู่ตั้งหมื่นปีก็ได้มันไม่แฟร์กันแล้วคนอื่นล่ะให้โอกาสคนอื่นบ้างสิพระพุทธเจ้าก็บอกเอาล่ะ ตัดเกณฑ์กันที่แปดสิบปีพระพุทธเจ้าออกจากเอ่อ ออกจากวังมาอายุยี่สิบแปดปีอีกเจ็ดปีสามสิบห้าปีนะก็ได้ตรัสรู้เพราะฉะนั้นแปดสิบลบสามสิบห้าเหลือ สี่สิบห้าปี สี่สิบห้าปีพระพุทธเจ้าต้องประกาศศาสนาไปทั้งโลก ไหวไหมคุณออน
อืม
พระพุทธเจ้าก็ ใช้วิธีอ่า sorting เลยนี่เขาเรียกระบบใหม่แบ่งมนุษย์เขาเรียกว่า human resource management นะคะแบ่งมนุษย์ออกเป็นสี่เหล่าตามบัวทำไมเราถึงต้องพนมมือ เราพูดกันแล้วเรื่องพนมมือเราคือเอาบัวถือถวายเราไม่มีบัวเราก็ใช้มือนี่แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราแบมือถูกต้องไหมคะไม่ใช่นะต้องพนม พนมมืออย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของบัวบัวเป็น พันไม้ชนิดเดียวที่อยู่ใต้ตมแล้วขึ้นไปอยู่เหนือน้ำ เหนือน้ำแล้วก็รับแสงอาทิตย์ ดังนั้นคนเราเกิดมาแม้อยู่ใต้ตมก็สามารถขึ้นไปเหนือน้ำได้ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกเป็นได้คุณพ่อพี่จะพูดเสมอคุณพ่อพี่เป็นเด็กกำพร้านะ <laughs> อยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครต้องไปอยู่วัดไม่ตายายไม่มีตังเลี้ยงเนาะเป็นเณรมาตลอดเป็นพระมาตลอดนะคะ แต่ก่อนเป็นเด็กวัดที่เด็กแหละคราวนี้ เราก็ ตั้งแต่แบ่งบัวเป็นสี่เหล่า เหล่าที่สูงที่สุดเป็นบัวเหนือน้ำก็คือพวกมีปัญญาใช่ไหมฮะพุทธเจ้าก็ต้องไปโปรด เหล่านี้ก่อนบัวบัวเหล่าที่สี่บัวเหล่าที่หนึ่งเนี่ยสูงสุดถูกไหมคะเพราะว่า บุคคลเหล่านี้จะมาสอนคนต่อไปถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็คือ train the trainer trainer ก็คือครูอะไปสอนครูก่อนคนที่มีปัญญาก่อนถูกไหมคะพุทธเจ้าทำยังไงในการบวช เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะคะ ในประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ย หลังจาก ท่านก็แตะแตะไหล่คุณออสเองคุณออสเกิดสมัยพุทธกาลแตะไหล่เอหิภิกขุอุปสัมปทาเอามันง่ายๆโลดนะเจ้าจงเป็นภิกษุเถิดปั๊บเป็นเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็แตะไปได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป และภิกษุเหล่านี้เนื่องจากเป็นมนุษย์อัจฉริยะเหนือน้ำอยู่แล้วบัวเหนือน้ำจึงเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ถูกไหมคะ
ครับ
จำได้ไหมตอนเล็กๆที่เราบอกว่าเราท่องอ่ะวันมาฆบูชาเกิดพ่อพระพุทธเจ้าแสดง โอวาทปาติโมกข์ให้พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นไปได้ไหมทั้งทั่วอินเดียยิ่งใหญ่มหาศาลเล็กกว่า จีนหน่อยเดียวจะมาด้วยไม่ได้นัดหมายเป็นไปได้ไหมคะคุณออน อ้าวคิดกันตามความจริง
ครับถ้า
พันกระจายไปหมดแล้วเนี่ยพันสองร้อยสิบรูปกระจายไปทุกหย่อมย่าไปแคว้นมคธแคว้นปาราณสีแคว้นอะไรเต็มไปหมดละ เรียกประชุม โดยไม่ได้นัดหมายอีกยี่สิบปีต่อมาเป็นไปได้ไหมคะคุณออส
ครับ
เป็นไปไม่ได้
ที่จริงก็เป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปแล้วใช่ไหมฮะหรือยังไง
เป็นไปแล้วแต่พี่ตุ๊กจะบอกอ่าอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้จะเฉลย
อ่าอยาก
ถ้าไม่อยากรู้จะไม่เฉลย
อ่าอยากรู้ครับอยากรู้
เออต้องรีบไปบอกอยากรู้โอเค เขาเรียกว่าภาครับกับภาคสงฆ์อย่างเงี้ยเราทำอะไร เรากำลังทำอะไรกันคะคุณออสเรากำลังทำภาคสงฆ์ คือวิทยุนี่แหละ
ครับ
นะแล้วก็ต้องมีคนพูดวิทยุเหมือนพี่บีปัดผู้ประกาศข่าววิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยคุณออสเป็นคนคุมเครื่องคุมอะไรมันต้องมีเครื่องมีคน
ครับ
ก็กระจายออกไปเราเป็นภาคสงฆ์
ครับ
จะมีคนภาครับพุทธเจ้าเป็นภาคสงฆ์ตุดตุดตุดประชุมประชุมประชุม ทำไมถึงต้องประชุมเอาถ้าอยากรู้พี่ตุ๊กจะบอกให้
ต่อเลยฮะ
เออต่อเลยนะคะเดี๋ยวมันไม่ทัน <laughs> ขัดช่วงขัดช่วง
<laughs> มันจะขาดช่วงมันจะขาดช่วง
<laughs> เพราะว่าหลังจากพุทธเจ้าโอ้พระสงฆ์ได้รับคำสั่งพุทธเจ้าก็วิ่งออกมันทั่วตั้งทั่วละแหงเต็มไปหมดเลยครับไม่คิดชีวิตเลยทั้ง สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันตอนเพราะว่าปีหนึ่งมันมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า ทุกสี่ปีจะปีมีปีอธิกสุรทินใช่ไหมวันที่ วันเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบเก้าวันเช่นปีนี้เป็นต้น
ครับ
ใครเกิดเดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบเก้าก็จะอายุล่นไปสี่ปีสมมติอายุสี่สิบจะเหลือสิบปีถูกไหม <laughs> พี่พูดเล่นนะ
เลยงง
งงงนะปีนี้มียี่สิบเก้าวันปีอาทิตย์สุรทินนะคะก็ ปรากฏว่ามีชาวบ้านมาร้องเรียนพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยหน้าฝนก็ไปเหยียบเลือกสวนไร่นาของข้าพุทธเจ้าหมดเนี่ยก็เป็นผลร้ายกับกับสิ่งที่เป็นพระพุทธเจ้าก็มองว่าเออเราก็ประกาศศาสนาไปตั้งยี่สิบปีแล้วเนาะ เราก็จะได้มาทบทวนความรู้กันบ้างก็เลยส่งภาคส่งแบบเราเนี่ยคุณออสเมื่อเราเสร็จปั๊บคุณออสเซฟปั๊บเราก็ตอนนี้เราส่งสดเลยไปที่วัดโพชัยแล้วพระพุทธเจ้าก็ตายต่อถูกไหมฮะ
ครับ
เอาแล้วก็เป็นภาคส่งพระเจ้าก็ตุ๊ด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 ประชุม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 เมื่อไหร่เอาพระจันทร์เป็นหลัก วันเพ็ญเดือนสาม
อืมครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
เรียกประชุมก็กว่าจะเดินทางมาก็เรียกล่วงหน้าตั้งหกเดือนนะกว่าจะมาประชุมกันได้เพราะว่าอินเดียก็ไกลนะบางองค์ก็วิ่งเลยนะเพราะมันไกลมากบางคนอยู่เนปาลอะไรเงี้ยใช่ไหมมาประชุมจุดเดียว ทำไมต้องต้องประชุมพระพุทธเจ้าจะให้กฎใหม่ ว่าเมื่อเดือนเอ่อเขาเรียกขิมหันหรือเหมันหรืออะไร ภาษาโบราณเนี่ย หน้าฝนเหมือนกันเนี่ยให้ หยุดพัก จำวัดในกุฏิวัดตอนนี้ก็เริ่มมีวัดแล้วตอนยี่สิบปีก่อนไม่มีไง
ครับ
พอพอพอประชาชนศรัทธาก็สร้างวัด สร้างที่พักให้
ครับ
ให้อยู่กับที่เด้อทบทวนความรู้ เหมือนพระพุทธเจ้าไปเสวยวัดวิมุตติสุขเจ็ดแห่งแห่งละเจ็ดวันเป็นสัญลักษณ์เจ็ดวันเกิดที่วัดพระธาตุบางพวนนะคะ
ครับ
ท่านอาจารย์ <laughs> ที่รัก รักท่านมากเลยเนี่ยพูดถึงพระธาตุบางพวนให้ตอนนี้พระอาจารย์ทวีผอมหล่อแล้วนะคะผอมทรงเอ่อหล่อละ เห็นเจอท่านที่ว่าที่วัด ที่มจรนะคะแล้วก็ไปกราบท่านหลายรอบพาดรสุทธิพรปทุมเทวาภิบาลไปกราบ โอ้เณรท่านนี่เทศเนี่ยมหัศจรรย์มากแบบเหมือนเสียงสวรรค์เลยอุ้ยเพราะมากเลยพี่ว่าจะไปทำเป็นเทปอัดขายอยู่เนี่ยแล้วก็เอาเงินเข้าวัด <laughs> นะคะคราวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปไหนไหนเดินทางรอนแรมมาตั้งไกลมาเจอพุทธเจ้าก็ฟังโอวาทซะเลยโอวาทนั้นชื่อ ชื่อ
อ่า
โอวาทปาติโมกข์
<laughs> อาปาปฏิโมกข์อะนะ
เป็นท่ามกลางการประชุมมหาสังฆนิบาต มหาสังฆสันนิบาตครั้งยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนาคือเป็นครั้งที่หนึ่ง the first one หนึ่ง นะคะ สี่ประการคือหนึ่ง พระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยนัดหมายโดยโทรจิตของพระพุทธเจ้า
ครับ
สอง อ่าพระพระสงฆ์ที่มาประชุมกันเป็นพระสงฆ์พระอรหันต์ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าทั้งหมด คือเอหิภิกขุอุปสัมปทา
ครับ
นะคะสามพระสงฆ์ที่มาประชุมกันล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก วันนี้จึงเรียกวันว่าชื่อชื่อเก๋ๆของวันนี้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาต
ตอนนี้ ครับ
ทวน วันจาตุรงคสันนิบาตจาตุก็สี่
ครับ
พระพระอินทร์พระอะไรที่มีหน้าสีหน้าเนี่ยก็เป็นพระจาตุรงค์อะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น จึงมาพร้อมกันโดยการองค์ประกอบสี่ประการแปลว่าการประชุมด้วยองค์สี่ไม่ใช่องค์รวมนะไม่ใช่องค์รวมนะจำได้ไหมเรื่ององค์รวม กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษขึ้นพร้อมกันใน วันเดียวกันณวัดเวรุวัน ที่ประทับพุทธเจ้าเรียกว่าสำนักงานใหญ่ และปัจจุบันก็เลยสนยสำนักงานใหญ่ Head Office นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ทำไมพุทธเจ้าถึงบอกให้ รวมเสร็จแล้วพุทธเจ้าก็บอกว่าเออเรานะอุบัติมาในท้องพระนางสิริมหามายาแล้วพระนางสิริมหามายาสมัยก่อนไม่มีเอ่อ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องคุมกำเนิดใช่ไหม พระพุทธเจ้าได้ถูกฟ้าบัญญัติมาว่าต้องเป็นลูกคนเดียวเพราะนั้นแม่ก็ต้องตาย แม่เจ็ดวันแม่ตายจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าตายเพราะท่านหรอกเพราะว่าไปคลอดอยู่นู่นเนปาลติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นแหละติดเชื้อมาเดินทางกลับมาเพราะท่านเป็นคนเนปาลเป็นสมัยก่อนต้องกลับไปคลอดที่บ้านเกิดไงเพราะฉะนั้น
อืม
พ่อเป็นคนอินเดียแม่เป็นคนเนปาลนี่ ลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งค่ะ
ครับ
ถึงได้หล่ออย่างนี้ <laughs> นะคะท่านก็เอองั้นเราไปโปรดพระราชมารดาดีกว่า ใช่ไหม ก็เลยเสด็จขึ้นไปจำวัดที่ทำตัวเป็นตัวอย่าง พระองค์อื่นจำวัดที่ในโลกมนุษย์พระองค์ท่านจำวัดที่ ดาวดึงส์
ดาวดึงส์นะฮะ
นะพระราชมารดาพระนางสิริมหามายาเป็นไปเป็นเทวดาอยู่ที่ เรียกว่าเทพบุตรอยู่ที่ดาวดึงส์ท่านก็ไปโปรดเทศมารดาสามสามเดือนพอท่านลงมาดูโลกมนุษย์ออกพรรษา วันวันเข้าพรรษาเรียกวัน อาสาฬหบูชาวันเป็นเดือนเก้าอีกเอ่อ สามเดือนออกมาเป็นออกพรรษาถูกไหมคะ วันนั้นเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ครับ
จึงมีพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ พระอินทร์ก็เนรมิตบันได แก้วบันไดเงินบันไดทอง ท่านเสด็จลงบันไดแก้วถือบาตรมาด้วยอุ้มบาตรมาด้วย ถูกไหมฮะมีพระอินทร์กับพระอะไรองค์ที่จำไม่ได้แต่พระอินทร์หล่อกว่าเลยจำได้ <laughs> ลงมาด้วยเพราะนั้นพระอินทร์เป็นเทวดาใช่ไหมคะพอมาถึงตอนเช้าเสด็จลงมากลางคืนมันไกลมากเลยนะอยู่นู่นอยู่เอ่อเอ่ออันโดโรเมดาหนูอยู่เป็นทางช้างเผือกกว่าจะเสด็จมาถึงปั๊บ เกิดอะไรขึ้น เช้าพอดีเช้าเราต้องทำอะไรคะตักบาตร
ครับ
ประชาชนจึงตักบาตรท่านและตักบาตร
เทโว
เทวดาด้วยเรียกว่าตักบาตร
ครับ เทโวนี่นะฮะ
เอาถ้ามันไม่มีจริงเราจะพูดทำไมถูกไหมคะแล้ววันนั้นเป็นวันออกพรรษา
ครับ
พระอัครสาวกซ้ายขวา คือพระอัครสาวก ชื่ออะไรบ้างคะพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรจริงๆท่านไม่ได้ชื่อนี้นะ อยากรู้ไหมทำไมท่านชื่อ นี้พี่จะเล่าให้ฟัง ท่านชื่อนี้เพราะว่า พระโมคคัลลาแม่ชื่อนางโมคคัลลี พระสารีบุตรก็คือนางสารี
อืม
เออโมคคัลลาคือลูกนางโมคคัลลาโมคคัลลี ลีแปลว่าผู้หญิงลาแปลว่าผู้ชายนะ อ่า ลูกนางสาลีชื่อสารีบุตร
อืม
นี่
ครับ
พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวก เบื้องซ้ายพระโมคคัลลาเป็นเบื้องขวาโมคคัลลาเนี่ยเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากเลยเหาะเหินเดินอากาศได้เนาะประมาณท่านดูเจอพุทธเจ้าปั๊บเป็นเป็นเพื่อนกันนะสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆวิ่งเล่นกันมาเลย แล้วก็มาเจอพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ถวายตัวเป็นอ่าเป็นพระอัครสาวกซ้ายขวาแล้วเชื่อไหมเขาตายกับพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้ากี่องค์กี่องค์ที่ผ่านมาพระอัครสาวกซ้ายขวาต้องตายกับพระพุทธเจ้าตลอด แปลกมากเลย ไม่ไม่รู้ทำไมเขาก็ตายก่อนนะแต่พระอัครสาวกเนี่ยที่เป็นพระโมคคัลลาเป็นผู้มีความศรัทธาอย่างยิ่งพระเจ้าว่าเลยว่าตามกันเลยเขาเรียกมีศรัทธาเป็นที่ตั้งสอนปุ๊บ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 บรรลุ เชื่อไหมว่าบรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดวัน ส่วนพระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญามากกว่าพระโมคคัลลาเรื่องเก่งวะเนี่ย ขี้สงสัย
ครับ
พุทธเจ้าพูดมาก็แม่นบ่ ไปค้นหากอนเตอร์
อ่า
แล้วก็ไปค้นเพิ่นก็นั่งพัดพุทธเจ้าตลอดเป็นคนอ่อนโยนนะ <coughs> เรียกว่าบูกับบุญพระโมคคัลลาเนี่ยเป็นบู พระสารีบุตรนี่เป็นบุญ
ครับ
ท่านก็พัดไปเรื่อยๆพัดไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าบอกโหตายยี่สิบปีละจะทำยังไงเนี่ย ถึงจะ ให้บรรลุ พระอรหันต์ท่านก็เลยเทศโอวาทพระปฏิโมกข์เนี่ย คนนั่งหลังก็พัดไป ท่านก็ เทศให้คนอื่นพันสองร้อยห้าสิบรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือถ้าเมื่อไหร่เทศสอนเราเราก็มัวแต่สงสัยไงคราวนี้ เทศสอนคนอื่น ก็จำไงฟังตามไปเรื่อยอ๋อ บรรลุ พระอรหันต์ตอนนี้แหละตอนไม่ได้ฟังเองเขาเรียกว่าถ้าภาษา วัยรุ่นเรียกว่าเทศชิ่ง มันชิ่งเอา <laughs> พระพุทธเจ้าเทศชิ่งเอาเพราะท่านรู้โดยสัมมาสัมโพธิญาณว่า ต้องเทศชิ่งองค์นี้ที่จะได้อรหันต์นี่เขาไปกันหมดแล้วพันสองร้อยห้าสิบรูป ก็เพิ่งจะได้เป็นพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดนี่แหละ <laughs> ตอนนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เป็นมาจึงทำให้ตั้งแต่พระโมคคัลลานะเนี่ยก็บอกอีกสี่นาทีนะบอกว่า เนื่องจากเป็นผู้มีฤทธิ์มากก็ทูลขอพุทธเจ้าบอกว่าพญานาคเนี่ยติดตามพุทธเจ้ามาตลอดเนาะแล้วก็มาถึงต้องเป็นบาดาลมาโลกมนุษย์โลกสวรรค์ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่มีแต่ ผิดศีลห้าเด้งลงไปบาดาลใหม่ขอให้วันนั้นเป็นวันที่พิเศษเปิดสามโลกเปิดท่อท่อโลกเนี่ยสามโลกขึ้นตรงกันต้องตรงกันคือจากบาดาลขึ้นเป็นสวรรค์เลย
ครับ
จึงมีบั้งไฟพญานาคต่างสีเพราะสวรรค์มีกี่ชั้น
เจ็ดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แปดเหรอ เจ้าคุณออสเจ็ดชั้นต่างสีไปเป็นต่างชั้นถูกไหมคะพุทธเจ้าก็เสร็จลงมาหนักจากดาวดึงส์ก็เลยทำให้เป็นที่มาของว่าวันมาฆบูชาเป็นวันที่พักผ่อนแล้วก็ทำให้เอ่อครบ
ครับ
จาตุรงคสันนิบาตถูกไหมคะเหลืออีกสี่นาทีเราจะคุยอะไรกันเรื่องดี เนาะ มีอะไรคำถามกับพี่ไหมวันนี้เร็วมากเลยรีบ วันที่ยี่สิบสี่เป็นวันหยุด นะคะแต่ว่า เขาใช้คำว่าวันศิวาราตรีราศีราราตรี วันนี้นะเป็นวันที่แปลกมากเลย สำหรับ เอาเอาต่อเนาะหลังจากพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกแล้วทรงประกาศพระศาสนาส่งอรหันตสาวกไปจารึกเผยแพร่ นานถึงเก้าเดือน ในวันที่จันทร์เสวยมาฆฤกษ์ มันมันมีฤกษ์นะพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์อยู่รอบดวงเราอยู่รอบดวงอาทิตย์ถูกไหมพระจันทร์อยู่รอบเราเรามีพระจันทร์ดวงเดียวแต่พระเสาร์นี่มีตั้งตั้งเจ็ดดวงใช่ไหมก็เลยเป็นดาวเลขเจ็ดหมุนรอบ เขาเรียกว่าวันมาฆฤกษ์อย่างพี่ตุ๊กนี่เกิดราชาฤกษ์แต่พี่เป็นผู้หญิงนะก็ยังงงอยู่เลยพระอรหันต์ทั้งหลายแหละจะได้ระลึกว่าเป็นวันสำคัญพระศาสนาพราหมณ์แต่เดิมเหล่าพระอรหันต์เคยนับถืออะไรมาก่อนทุกคนเป็นพราหมณ์หมดแล้วกลับมาเป็นพุทธนะจะหันมานับถือพระธรรมวินัยพุทธเจ้าโดยวันเดียวกันนี้เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะได้มาฆะฤกษ์หรือเรียกว่าวันศิวาราตรีจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการล้างบาปด้วยน้ำคือวันนี้อาบน้ำ แต่เมื่อหันมานับถือพระธรรมวินัยพุทธเจ้าแล้วพระอรหันต์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเหล่านั้นจึงค้อมพร้อมใจกันไปเข้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยนัดหมายในโทรจิตเพื่อบูชาและฟังสัจธรรมจากพระพุทธเจ้ามานะคะคราวนี้มาถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่ซึ่งพระองค์ไปบวชเมื่ออายุยี่สิบนะคะลาสิกขาบทเมื่ออายุยี่สิบเจ็ดไอ้สี่สิบเจ็ดบวชอยู่ยี่สิบเจ็ดปีจึงมาต่อรัชกาลจากรัชกาลที่สามเป็นรัชกาลที่สี่นะคะแล้วก็ท่านก็จาริกไปทั่วทำให้ท่านมีความรอบรู้มากมายมหาศาลทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดพระราชกุศลมาฆบูชาขึ้น เพราะพระองค์ได้ปรารภถึงเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาลในวันเพ็ญเดือนสามว่าเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนาและเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธา เลื่อมใสให้ประชาชนทั่วไปจึงประกอบปริปริพิธีที่คล้ายกับวันวิสาขบูชาแต่ก่อนเราจะทำเฉพาะ วันเอ่อ วิสาขบูชาถูกไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เราทำ เอ่อวันเอ่อ มาฆบูชาด้วยมีโทรศัพท์เข้ามานะคะเอ่อเขาไม่รู้เขาเนอะพี่เอ็มได้ออกรายการไหมอ่าคราวนี้ ก็เลยมีการบำเพ็ญทุกอย่างรวมทั้งพระราชทานจุดเทียมตามประทีป ตามประทีปก็คือเทียนเทียนส่องสว่างเนี่ยเพื่อเป็นพุทธบูชาในวัดพระแก้วคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระอารามหลวงต่างๆแต่ก่อนมีแต่วันวิสาขะตอนนี้มีวันมาฆะด้วย
ครับ
นะคะก็มาสมัยรัชกาลที่สี่นี่แหละ จึงจัดการ ทุกคนก็จะจัดพิธีมาฆบูชาเล็กๆขึ้นในหมู่บ้านและขยายทั่วราชอาณาจักรและเป็นประเพณีทำกันเรื่อยมาเพราะฉะนั้นวันมาฆบูชาปีนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
แต่เราจะมีการ ชดเชยเป็นวันที่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังคะหยุดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเด้อ อ่าพี่ตุ๊กสิริรัตน์ชูเข็นก็ขอกราบลาไปณบัดนาว แปดโมงครึ่งแล้วค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการขณะนี้นะครับทั้ง
ค่ะ
Fm เก้าสิบจุดห้า MhZ และก็ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า MhZ นะครับวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงแล้วก็ทางหอกระจายข่าวรวมทั้งทางวิทยุออนไลน์สวทหนองคายนะครับวันนี้หมดเวลาผมปรีชาผลไฟฟ้าพร้อมด้วยท่านประภารัตน์ศิลจุกินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ